อยู่ห้องบ้านนี่เพียงแต่สามสหายนี่
ไปไปไปเออ
โอ้แม่สองสามแม่งเลยเลย
เออเข้าแล้วนี่
โอ้แม่นี่ละ
ไป เอาปลาค่อนไป
เยอะแล้วนี่ เยอะขึ้นมาแล้วนี่นี่ละเยอะเป็นแนวนี้ละ
เอาปลาค่อนปลาค่อน
นะ
ตะกี้ตะกี้ยังน้อย
ปลาค่อน อืม ปลาค่อนปลาค่อน เอาปลาค่อนเอาปลาค่อน
ตอนเยอะตอนนี้
ตดเยอะไปโอ้เล็ดสามสมุนพอดีเนาะสิไปพอพอสิอยู่โกดังนะ หัวลมออกแล้วพี่น้องเอ้ย ลมวอยๆแล้ว สิได้กินบ่
เวลาเขาอยู่ของใครเนาะคนเนาะ
เข้าสิได้กินบ่เนี่ยฝนคือคาดไว้แท้เนี่ย อืม
ถ้าปีนาเขาอยู่ของใครเนาะ
เข้าเฮานี่มีน้ำอยู่ได้กินอยู่ดอกนะ
มาแล้วเข้าถ้ามันหนาปีนาเขาอยู่ของใครเนาะ
โคตรขี้กระเดือน อ๋อหาไส้เดือน พาพี่น้องไปเบิ่งปลาค่อนกันเถอะ
เข้าพี่จ๋าเข้านาจอเข้าแล้วเข้าเข้า
เข้ามันสิได้ออกหรือบ่เข้าเฮานี่นี่เฮานี่ก็เกินนี่ เฮาก็เกินนี่ เข้ามันออกเลย
เข้าเข้าเป็นของงานกระโดดกระเดีย
คือนั่นออกแล้วเข้าออกแล้วค่อยนี่ออกเบิดคือเบิดแล้วเด้บ่ะ อยู่นาน่ะ
เข้าเข้านั่นบอก
เออสิออกเบิดแล้วเด้
อันนี้คือบอกซะนี่
ใส่ปุ๋ยล่าป่ะนะ ใส่ปุ๋ยล่าป่ะนะมันงามไปหน้าเด้ ทางนี้นะพี่น้องคนเข้า มองระดับมันเนี่ยมันสิขึ้นทันทีเลยเว้ย บรรยากาศพี่น้อง หัวลมออก แต่ นี่นะ
อืมจักที่เสือได้ป่านะมันถึงว่า มันถึงได้เป็นขู่
เนาะ เอาไป
มันบ้านนำเพื่อมันยังไปใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อจะ
มันบืนนี่เพิ่นเนาะ คือบ่บืนไปทางอื่นบ่ป่าหยังก็ได้
บ่มี
กับปูเนาะ ปู สวิงต่อเอา มีอยู่บ่ บ่มีบ่ เข้าขึ้นนานออก ยังใส่ปุ๋ยล่าไปจังซี่นะ ยังเขียว ได้ปู
ว่าคนกับผู้ก็บ่มี
บรรยากาศพี่น้อง ลมออกรอฝนอยู่พี่น้อง นี่แหละน้ำเฮาสิแห้งละ เอานี่แห้งเฮาถึงแห้งแล้ว งั้นสิได้จะสูบบ่ อืม นี่ไงว่าปลาค่อนนี่เนาะ
บ่มีบ่มีเรื่องนี้
อืม มีบ่บ่ซอกบ่ซิว กบก็บ่โตดบ่ตีดแล้วมาป้าป่านนี้ก็ได้
บ่มีเพียงเพชร
บ่มีเลย
บ่
ว้าย
นี่
อยู่เด้มันอยู่ทางผีเบิดบ่
จักแล้ว
ปลาซิว อยู่โซนนี้
จักมันอยู่ทางใด
บ่อยู่คาน้อยเนาะ ซิวน้อย
ฮะ
นี่กระปูน้อย พอดีดอง ปลาปลาซิวน้อย บ่สมบูรณ์ ได้กระปูพี่น้องได้กระปู พอดีดองกระปูนี่อืม
ยังบ่
พอดีเลยว่ะพอดีงามว่ะ กระปูว่ะ ในกระปูพี่น้อง ป่าอึดพี่น้องปีนี้ฝนบ่ดีพี่น้อง ฝนบ่ดีซ้ำปีกายพี่น้อง กระปูน้อยพอดีดองเลยว่ะ พอดีเลย คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งป่าแล้วแหละ บ่มีก็ได้แต่กระปูพี่น้องได้หยังก็เอาพี่น้อง น้ำมันข้น
เอาออกไก่เนาะก็เข้ามาล้มนะเนาะ
<laughs> สิสิสูบเซออยู่ตีเนาะ
อืมมันว่ามันสิสู้ใครอยู่
สูบนั่นแหละบ่สูบบ่ได้เด้อ มาแล้ว
อืมบ่มีหยังเพชร
นี่ได้กระปู ว่าสิมานบ่มาน
บ้านนั้นมันหวาน
บ่เห็นตู้ป้า มีแต่กระปูแล่นดีอยู่กระปู อืม อืม ในกระปูก็เอาพอได้ตำ นี่กระปูก็เอา
อืมก็สีกระบอกน้ำมันคนเล
อืม
ย
เอาไป เลี้ยวเลี้ยวเห็น
แต่เด้งคุยเธอกูเนาะ
อืม นี่บ่คือว่าซั่งมีแต่เบิดโตะเบิดขี้เหล็ก นี่ก็แต่กระปูน้อยพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศนะพี่น้อง สวงแดดสี่โมงพี่น้องแดดอ่อนๆบรรยากาศหายากหากินพี่น้อง อีสานบ้านนอกเรา วิถี บ้านๆฤดู
อื ม
ฤดูปลายฝนต้นหนาวพี่น้องฤดูปลายฝนต้นหนาว
กระบอกน้ำมันคนเล ย
มันละมันละยิบๆมาจักมัน มัน
มันบ่มีเพียง
อืม มีวงเดียวเนี่ยบ่
หึ
เอามีวงเดียวเนี่ยบ่
มีหม้องเดียวนี่แล้ว
บ่ นี่ก็ปูปูผัดปูน้อยผัดหลายอยู่เนาะ ป่าบ่มี
เพียงเอามาเยี่ยมเขาหมามาเยี่ยมเข้าข้างล่างเนาะ
หมามันโดดยอกกัน มา ได้แต่ปูพี่น้องได้แต่กระปู ได้แต่อีปูพี่น้องเลย นี่นี่มันมันลบอยู่หลังในสองตู้
ค่ะ
นี่กระปูน่ะแม่นเบิดนี่ พี่อยู่พี่กอพี่ กอพี่ อยู่ห่างทางถึงมันไต่มาทางถึง
อื้อหือแต่บางคนสร้างเอาเนาะ เจ้าสิเอาซ้ำได้ถ้ากระปุกเจ้าเหลือพุ่นแล้วว่าซั่นเพชรเอ้ย
นี่ มันมีมันมันมันอาจจะมีอยู่ต้นนะว่าตอนนี้บ่มี เดี๋ยวแต่กระปูพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านนอกเรา บ่ได้อันหนึงก็ได้อันหนึงนะพี่น้อง อันนี้ปลายังปลาดุกน้อยบ่นะ
ปลาลูกน้อยตัวหนึ่ง
ปลาดุกน้อยพี่น้องพอดีไปปล่อยซะ ปลาซิวก็บ่ได้แน่เนาะไว้เอาไปซะตุ่ม เดี๋ยวปลาซิวจักยุบหนึ่งก็ยังว่าไข่อยู่นี่ ปลาค่อน
เอามา อืม
มีเผลอ
มอไซค์เขา
มีแต่หมาน้อยน่ะ
อืมคือก็เป็นไว้เนาะ
ป่าเป็นยังมันจะขึ้นมาพี่ ได้แต่ปูพี่น้อง สมใบบรรยากาศไปนำกันนี่แหละพี่น้อง ท้องไห้ท้องนาเฮา บรรยากาศดีๆแดดอ่อน อยู่ถึงเจ้าเบิดเราอยู่นาเจ้านะ สิย่างไป
เบิดแล้วมันอยู่เลิกบ่เห็นดอก
บ่ โอ้มันอยู่กลางพู
อยู่หลัง อืม
อ๋อ
อันมื้อเช้านี่มันก็คือนั่นแหละอันมื้อเช้านี่อัน
อ๋อ
ตอนกูไปหาหน่อไม้น่ะ
อืม เอาอยู่หั่นเลย
มัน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 อันนั้น
อืม
มันแห้งมันแห้งคัก
อืม โอ้ละได้
อืม
ปลาเข่งบ่มีเลยบ่
บ่
ปลาเข่งบ่มีแล้วเนาะเอานี่
มีหยังอันนั้นของกูน่ะมีแต่ปลาซิวอ้อยต้อยโอ้มีแต่ปลาเข็งอ้อยต้อย
บ่ บ่ อ๋อ
อืมปลาซิวกับบ้านเราคนเลยป่ามีจักโต
เออ อ๋อ มันแต่กระปูพี่น้อง ได้แต่ปูพี่น้องเอ้ยปูพอดีดองพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้ปูเราก็ไว้ดองพี่น้องแซ่บ ไว้ใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง เอาบรรยากาศบ้านๆนะพี่น้องเบิ่ง ปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง มันก็สิมีพายุอยู่พี่น้องวัน ที่สิบหกนี่ละ จักสิซ้ำเฮียงซ้ำเด้อล่ะพี่น้องถ้า ลมไตบ่ดูดเอาไปเบิดพี่น้องลม ตกอยู่ไต นี่มองนี่ปลาซิวน้อย
มีเห็นมีแล้วโตหนึ่ง
อืมมีแต่อัน เบอร์อยู่คาหน่อยเนาะ
มันบ่อยู่คานี่บ่บ่มีป่า
อืมมันคิววะนะ มันคิว มันคิวเหรอ
มีปลาดุกน้อยตัวเดียวก็เป็น
อืม อืม อืม
โอ้
อือหือปลาซิวก็ได้
เสียก็เอาเนาะเนาะ หาคนเลย คุณที่ก็โตเมีย
เรา เราปั่นว่าอันปลาคอน มีหลายม่องนะพี่น้อง บรรยากาศ เข้าผมกันพี่น้องมา บรรยากาศให้พี่น้องชม ไปไปเบิ้ง บ่ได้พี่น้องสรุปว่าบ่ได้พี่น้อง
ไหนบ่มียามียา
บ่มี หญ้าน้องไหนแต่กระปู ได้บ่อันมักอันน่ะ ฮะ อืม มีแต่กระปูน้อยพอดีดองว่ะ
นั่นแหละแซ่บ
โอ้ได้หลายปานนี้บ่ทน ที่กระเดือนพี่น้อง โอ้พอดีใส่เบ็ดว่ะ บ้าว่ะขี้เดือนพอดีใส่เบ็ดกบ ฮะ อยู่เถอะ หลายปานนี้เนาะขี้กระเดือนเนาะ
เอาเทิงเดียวเสียงเทิง
อืม
อยู่น้ำน้อยบ่อยู่มั่งสิเนาะ
บ่ เถอะมีบ่อยู่นี่นะเอาอยู่นี่นะ บ่ได้ลงอยู่นี่บ่พันน่ะ เอาอยู่นี่แหละพันน่ะ พี่พี่พี่อยู่พี่ ป่าอยู่พี่ อยู่หันมันน้ำน้อยอยู่หันมันมาลงพี่เบิดมาพี่ น้ำไหลอยู่วะ สิเอาไหนบ่นี่ สิเอาไหนบ่น้ำเนี่ย บรรยากาศพี่น้อง อ่าขี้กระเดือนใส่เบ็ดกบพี่น้องเลย
มันอยู่หั่นล่ะ
อืมเอาตามนี่แหละพี่น้องตาม ตามหนทางนั่นนะขี้กระเดือนนั่นก็ได้พี่น้องหาปืดเอา หาปืดเอาพี่น้อง หาปืดเอาแต่ว่าถ้าใดในขี้กระเดือนดำงามพี่น้อง โอ้มันเหลือบ่ได้ทนนะ เหลือยามบ่ได้ถ้ามีกบนะบ่พอถ้ามีกบนะ
ว้ายสามโอเนาะ
บ่พอหมดแล้วนะ มันเหลือแล้วนะ
ไปเรือเด้อพอพอบอลบ่พอพอ
ถ้ามีกบมันบ่พอแล้ว ถ้ามีกบมันเหลือ
ว่า วันนี้แม่นเนาะ
แต่ว่ามือในเห็นกบตูนอยู่ทางนี้อยู่ตูนจ้ำเซิงนี่เนี่ยมึงนี่ลาดลาด
พี่มันลงครับพี่เรา
ฮะ
ลงไปที่แล้วเดี๋ยวนี้
ลงไปเตอพุ่นละบ่ นี่พวกนี้น้ำไหลนี่ น้ำมันไหลอยู่พวกนี้ พี่ปลาซิวอยู่พี่มันบอนดิกดากอยู่พี่
เอาเพียงหันด้วย
ไดบ่น้ำลาย
ฮะ
ไดบ่น้ำ
ลองลองสด
อยู่หันเอาเอาเพียงหันบ่มีแล้ว
อืม
เอามึงเอาไว้อยู่ไสซะ
เดี๋ยว
อยู่นี่นี่
ว่ามันก็นั่นป้า
มาเบิ่งนะป้าอยู่พี่ กระปูน้อยบ่ เออ ได้หลายอยู่บ่กระปูกระปูได้หลายอยู่เนาะ
บนแล้วก็ปูนะ
ฮะ
บนแล้วบ่กินยาไปแท้
เบิดแล้ว
แต่ว่าเอาเอาอยู่บ้งนี่ มื้ออื่นเอาเอาพอดีมื้ออื่น
โอ้เพื่อนก็บ่ได้
ไปก่อนบ่
บ่ไปน้ำบ่แห้งหาย
แต่กระปูน่ะ บ่ ได้แต่กระปู
โอ้ยตกแล้วนี่
<laughs> ตกก็สิเอา
เพียงเท่าไหร่ยังตกเนาะ
ตกเออ
อ่ากินแห้งอันนั้น
ในกระปูอ่ะ ปู
มากินข้าว
ผู้งามงามท่าน
ก็ได้ปาดนี้ละเฮ้ย
อืม อืม
<laughs>
กระปูปูดองเนาะ
โอ้
ดองจำอ่อง
ถ้ายามมื้อเช้าเจ้าอย่างไรก็นี่ก็บ่จักตรงนั้น
ไว้ลำลัดอีกนี่เขา
อืม เนาะ ได้แต่อีปูพี่น้อง
เก็บอีของต้นมันบ่มีบ่กระปูน
ก็สิไปเบิ่งหอมต้นแล้วก็บ่มีดอกป่าน่ะ
โอ้ยบ่ของยา
ปลากับปลาซิวนั่นแหล้ว
ปลาซิวก็บ่มี
อืมบ่คือ
ในกระปูพี่น้องไว้ดอง
มันก็มีอยู่เนี่ย
กัดกัดเจ็บ ป่ามีอยู่นะปลาซิวน้อยอยู่นี่นะ
ไอ้พันมันก็กูนี่ก็ได้เนี่ย มันบ่พันมัน
กระปูน่ะบ่
น้ำมันไหล
มันบ่ได้อยู่นำนั่นนะได้ทนมันอยู่ในหิมมันได้ทนเด้อ
ปลาดุกน้อยเนาะ นี่แต่กระปู อีสานบ้านนา เราสิลงเอาอยู่บ่อยู่นี่นะ
หือ
บ่เอาบ่
จักแล้วมันเป็นตาลงอยู่บ่
นี่ เบิ่งน้ำ
แต่น้ำ
พี่ คืออยู่บ่น้ำมันแรงหลายโพดบ่ ผู้ดีตักตักเอาอยู่บ่ โอ้โอ้มันบอนอยู่บ่ปลาซิว ทาง สวิงตัก
บ่ได้ต้องน้ำได้ได้
หึ น้ำยังหลายอยู่บ่ มืออื่นพอดีซะ
อื่นก็จักแล้วน้ำดินได้
เนาะ โอ้แต่ว่าเห็นหอยกบอยู่ในทน เช้าเสือเมื่อวานนี่ แอบมึงนะ หางนี้เช้าอยู่บ่ บ่แต่ว่าหมดฮึกดิ เป็นเห็นหอยกบอยู่ว่ะ
ถ้ามันจะมีก็มีแล้วมันก็ได้มีอยู่แล้วก็ซิวตัว
บรรยากาศพี่น้อง
อันถ้ามันจะแห้งก็แห้ง
อืม
อื่นบ่แห้ง
มืออื่นคน
อื่นก็บ่แห้ง
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จังรอลุ้นกัน
ฮะ
เอาสิอันอย่างมืออื่นนะ
ถ้าครับแต่ว่าถ้าเขาเหยียบนี่แห้งถ้าเขาลงนะ
เหมาะ แห้งแล้วเนาะไปน้ำลุ่ม
เออ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม